เหนื่อยเราพักเราก็ หายแต่ความภาคภูมิใจเรามันจะย้ำอยู่ในดวงจิตของเราว่า
มาเดี๋ยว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 อันนั้นเดินกัดอันนั้นเดินกัดนอนเดินกัดนอนเดินเดินกัด ตัวนี้ชื่อเจ้าดำนะคะดูก็นอนให้ดูนอนนอนนอนอันนอนนอนนอนอันนอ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 นอันนอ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 นอันนอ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 น เจ้าดำจะเป็นหมาที่เขาขี้กลัวนะคะ ฉะนั้นถ้าเราแบบ ทำอะไรแรงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะหนีหายไป ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาจะ คือ จะเป็นหมาที่ค่อนข้างจะหวาดระแวงมาก แต่เขาจะเป็นเด็กดีมากดูจึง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 ดำเอ้ยอยู่ดีมีสุขนะลูกนะไป ไปแค่นี้พอละ พอละ เอาตื่นได้ละตื่นได้ละตื่นได้ละเร็ว
เจอกับวารุตาอีกแล้ว น้องนัทบอกว่าพี่วารุตาช่วยพาไปเดินดูบริเวณรอบบ้านพี่มีอะไรบ้าง เอ่อวันนี้ เดี๋ยวพี่วรุตาจะพาเดินนะคะ มุมนี้นี่คือมุมถนนที่ออกจากบ้านของพี่วรุตาเดี๋ยว วันนี้พี่กับแฟน กับสามีเรามาตัด เขาเรียกว่าตัดหญ้าริมข้างถนนเพื่อที่จะให้รถวิ่งไปได้ สามีปื้นๆอยู่มุมนู้น ส่วนพี่ก็จะตัดอยู่ตามริมถนนแบบนี้ค่ะ ทางนี้สามีก็จะใช้เครื่องตัดหญ้า ส่วนอันไหนที่อย่างอย่างเนี้ยอย่างอย่างเนี้ยวารุตาเล็มได้นี่ก็ก็จะเล็มพี่ก็เล็มได้ ส่วนสามี ตัดยิงยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ตัดแล้วก็ต้องกวาดค่ะ กวาดให้สะอาดเลยใช้นม ถนนสาธารณะ ทำให้ดี เพราะมันจะเป็นบุญกุศลแก่เรา ทำเลยทำเลยขอให้บุญหนุนนำนะลูกนะ เอาเร็วจ้าใจนมเร็วเข้าเร็วเข้า ถนนกำลังจะสวยแล้ว สวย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 จ้า นี่คือผลงานของวารุตากับสามีค่ะ ทำให้ถนนที่รถเราวิ่งรู้สึกวิ่งแบบสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ถนนก็กว้างขึ้น รู้สึกวิ่งรถแบบสบายใจกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราทั้งสองคนเลยค่ะวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นผงไอเออะไรนะกระป๋องเบอร์ดี้ขวดน้ำพลาสติกเราก็เก็บแล้วก็ไปใส่ในถุงขยะ แฟนเอาไปทิ้งแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยววรุตาจะเดินหาอีกสักรอบ เพราะว่า ท่ามกลางธรรมชาติวรุตาไม่อยากเห็นขวดพลาสติก ขวดแก้วขวดเบียร์ขวดกระทิงแดงหรืออะไรต่อมีอะไรวางเอาไว้มันรู้สึกมันเหมือนกับเป็นส่วนเกินของธรรมชาติจริงๆดูแล้วมันไม่กลมกลืนเข้ากันเลยค่ะ ฉะนั้นเมื่อไม่กลมกลืนกันก็ต้องต่างคนต่างไปอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ วารุตามานี่เลย มาหาฝรั่งแดงกินสักหน่อยค่ะ ฝรั่งแดงนั่นก็คือฝรั่งลูกแดงๆอู้ยนี่ เต็มต้น แล้วก็ลูกนี้กำลังสุก เห็นแวบๆอีกลูกอยู่ไหนเนี่ย ส่องกับแสงพระอาทิตย์สะท้อนลูกนี้ก็สุก เดี๋ยววรุตาเอาลงมานะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน ใครที่ไม่เคยกินฝรั่งแดงเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่คือออร์แกนิกโดนแมลงเจาะ เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นสีแดง แล้วจะหวานเหมือนกับฝรั่งขี้นกเนาะ นี่นี่ค่ะ อืม กินทั้ง เมล็ด แล้วก็กินทั้งเนื้อ ออร์แกนิกล้วนๆ อืม อร่อย หวาน ในสวนวรุตาจะมีฝรั่งขี้นก ฝรั่งแดง ฝรั่งกิมจู แล้วก็ฝรั่งอะไรไม่รู้ ปลูกนานมากแล้ว แต่ก็อร่อย อืม อืม กินหมดแล้วค่ะ ได้มาอีกลูกแล้วค่ะ อืม หวาน อร่อย อืม สามีตัดใหญ่เลย หยุดดูอะไรใช้นมข้างบนก็ สะอาดเหมือนกัน นี่คือสภาพของชายหนุ่มตัดเลยจ้าชายหนุ่ม สามวันเต็มๆที่เราร่วมกัน ทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะ จากถนนที่เคยสองข้างทางแคบแล้วก็มีกิ่งไม้ห้อยมานะคะ ตอนนี้สภาพ โล่งสบาย ขับขี่กันแบบสบายใจกันไปเลยทีเดียวเลยค่ะ เราค่ะเรา สามวันเต็มๆในการทำความสะอาดถนนเส้นนี้ที่วิ่งเข้ามาใน ในพื้นที่ที่เราอยู่นะคะ คือ ได้เผาผลาญแคลอรี่ไปเยอะมาก มันทำให้เรา เออ เนาะกินของหวานกินขนมปังมาเยอะ มาเผาผลาญกับงานสาธารณประโยชน์ สามวันกับการทำถนนภาคภูมิใจไหม ภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าถนนหนทางมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันกว้างขึ้น มันสะอาดขึ้น มันเป็นระเบียบมากขึ้น มันน่าขับรถ มัน อุ้ย มัน มัน มันมีแต่ความภาคภูมิใจค่ะ เหนื่อย เราพักเราก็ หาย แต่ความภาคภูมิใจ เรามันจะย้ำอยู่ในดวงจิตของเราว่า อดีตเราเคยทำความสะอาดถนนให้ ให้กับทุกๆคนที่อยู่บริเวณนี้ เราสองคนสามีภรรยา ไม่มีใครได้มาช่วยเราสักคน ก็เป็นความภาคภูมิใจสุดๆเลยค่ะ สามีเห็นแวะอีกแล้ว เพราะว่าไปโดนสาย สายเคเบิลเนาะ ไป ถึง กราว
Nicht, dass es gerade unser Kabel ist, ne?
เยอะ การสาย เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นสายอินเทอร์เน็ตเราก็ได้ กลับบ้านกันสองข้างทางนี้นะคะ จะมีพริกเดี๋ยววรุตาให้ดู นี่ค่ะ พริกเต็มไปหมด ไม่มีใครเก็บกินนะคะ เพราะว่า ความที่เขาเยอะมาก กลับบ้านกันค่ะ ถึงบ้านเราแล้วค่ะ เปิดประตูใช้นม บ้านสวนรัตนมิตรนะคะ สามีกำลังจะเตรียมตัวเข้าบ้านไปพักผ่อนแล้วค่ะ เขาบอกว่าสามวันติดต่อกันเลยนะจ๊ะเธอ บอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยส่วนวารุตาขอมานั่งใต้ซุ้มพวงคราม เจอลมพัดแกว่งไปแกว่งมา ผีเสื้อก็จะบินมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นู่นบินอยู่ข้างบน ลงมาแล้วแล้วผีเสื้อลงมา ผีเสื้อนี้นะคะ เขาก็จะมีอายุไม่ยืนยาวนะคะ เพราะว่าวารุตาเห็นเขาตายมาหลายตัวทีเดียวเลยค่ะ ก็ จากที่เราทำงาน ให้กับสาธารณประโยชน์ ก็เป็นเรื่องที่ที่ดี เพราะว่าถนนเป็นของส่วนรวม แล้วเราทำกันแค่สองคน เพราะเราเห็นว่า ถนนมันรกมาก แล้วคนที่วิ่งผ่านไปผ่านมาที่อยู่ในซอยที่วรุตาอยู่นี่ก็เยอะ แต่แต่ละคนเขาก็ไม่พร้อมที่จะมาทำถนน อย่างเช่น อายุเยอะ ป่วยหรืออะไรพวกนี้ หรือบางคนก็ไม่มีเวลาว่าง มันก็เลยกลายเป็น ไม่ใช่หน้าที่ แต่มันเป็นความ ความอยากของเรา เราอยากทำให้มันแบบ คือถนนมันน่าวิ่งอะประมาณนั้น แล้วเรามีเวลา คือจริงๆแล้วเรามีเวลาไหม คือเราไม่มี แต่เรา คิดว่า เราสละไปตรงนั้น แล้วในสวนเราเรา ไว้ทำทีหลังก็ได้ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสวนก็คงจะไม่หนีหายไปไหนเนาะ อะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าหญ้าหรืออะไรนี่ก็อาจจะเพิ่มมากขึ้น แต่ไม่เป็นไร ก็ สามวันเต็มๆ ก็ ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจกับถนนเส้นเล็กๆ <laughs> ที่เราได้ เอ่อ ทำด้วยสองมือของเราเอง แล้วก็ การทำความดีนะคะ คือสิ่งหนึ่ง อย่าหวังผล อย่าให้ใครมาช่วย อย่าหวังว่าทำไมเราทำอยู่คนเดียว ทำไมคนอื่นไม่มาช่วย ทั้งที่ใช้ร่วมกัน หรือว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ย อย่า อย่าไปตั้งคำถามนะคะ เพราะว่าตั้งคำถามแล้วมันจะทำให้ตัวเราเองเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่ามีอะไรติดอยู่ในใจ ถ้ามุ่งมั่นทำความดี ทำไปให้ ให้จบ ทำไปตามที่เราตั้งใจ แล้วสิ่งดีๆก็จะอยู่ในใจของเราเอง วรุตาก็หวังเหมือนกันนะคะว่าทุกๆท่านที่กำลังทำความดีอยู่ก็พยายามมุ่งมั่นทำต่อไปนะคะ อย่า อย่า อย่าให้อะไรมาทำลายความดีของเราค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปในอย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย